ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย โบราณบอกเอาไว้ ใช่ชาติใช่เชื้อ ถ้าไม่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้อในป่า หาใช่ชาติใช่เชื้อ ถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา บทความอันนี้เป็นเรื่องจริง บทกวีอันนี้เป็นเรื่องจริง คนเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติแม้จะเป็นพี่น้องตามคานกันมา ถ้าหากว่า ไม่มีเคยช่วยเหลือกันเลย ไม่เคยเอื้ออาทรกันเลย ไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้กันเลย ไม่มีประโยชน์เหมือนเนื้อในป่า มันก็วิ่ง ให้เราเห็นแล้วก็ผ่านไป หาใช่ชาติใช่เชื้อถ้ามีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา ไม่ใช่พี่ใช่น้อง แต่เกิดมาเหมือนกับผูกพันกัน ช่วยเหลือกัน เขาจึงบอกว่า ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คงเคยเป็นญาติแต่ปางก่อน ความโชคดีนี้ต้องมีเกิดขึ้นกับทุกๆคน เป็นที่มาของคำว่า ความผูกพันความรักความนับถือ กลายเป็นความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความโชคดีในวันนี้ มีคุณจิตติมาสุรวีรธรรมหรือนันไน คุณวรวรรณ แซ่เบ๊หรือณเตียง คุณจงจิตทองเจริญ หรือแม่นุ คุณสมใจ เชื้อจีน หรือเจ๊ใจ คุณดวงใจ สมบัติพงศ์ หรือดวงใจ คุณนรันทร หรือน้องพร คุณทราย นอกจากนี้แล้ว มีอีกหลายคนที่ช่วยเสมอเลย พร้อมทั้ง พันตำรวจเอกพิเศษ สุรเดช แจ้งสุวรรณ มีความสุข กับการทำอาหารถวายพระทุกวัน ทำด้วยใจ ไม่ได้เงินได้ทองมากมายก่ายกองแต่ทำด้วยใจ สนุกได้รู้สูตรได้ทำเกี่ยวกับเรื่องสูตร หมูตุ๋นบ้าง น้ำใสบ้าง ราดหน้าบ้าง ผัดไทยบ้าง เกี๊ยวบ้าง หลากหลายรู้สูตร แล้วก็ทำเอ๊ะอันนี้อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหมกลายเป็นความ ทรงจำช่ำชองและคล่อง ทำทุกอย่างให้คล่อง กลายเป็นมะครัวหัวป่า ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล กับมูลนิธิวัดไตรมิตรวิทยาราม โดยการนำของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม พร้อมทั้งพระเถรานุเถระที่เมตตาและเอื้ออาทร กลายเป็นนิพัทธทาน ทานที่สม่ำเสมอ หลังจากโควิด เรียบร้อยแล้ว ปัจจุบันนี้ให้สัญจรไปมาได้ แต่ก็ยังตั้งใจมีความสุขในการถวายทาน ถวายพระเถรานุเถระ มอบให้เจ้าหน้าที่ของวัดไตรมิตรวิทยาราม ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มี เหตุผลอื่น เหตุผลอย่างเดียว กตัญญูกตเวที กับร่มไม้ชายคา วัดไตรมิตรวิทยาราม ใครมาอยู่ที่นี่แล้วก็มีความสุข ไม่ได้ให้ด้วยความปรารถนาใดๆ ให้ด้วยความปรารถนาดี ขอบพระคุณ ร้านโอเฮียบเซ็งเฮง ขอบพระคุณคุณทวัชชัยคุณวราพรอภิบาลพูนผล ขอบพระคุณ สกุลธรรมพิพิธ ขอบพระคุณมธุรวาททุกคน ใจใสใจสบายใจเบิกบานร่วมบุญกัน ทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ท่านจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา หวงคือไล่ให้คือเรียก หวงคาใดไล่คนออกจากออกจากชีวิต ให้คาใด เรียกคนเข้ามาสู่ชีวิต ขอบารมีแห่งการทำทานดังกล่าวแล้ว สร้างบุญกุศลดังกล่าวแล้วขอให้มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองเจอแต่นักปราชญ์บัณฑิตประสบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขกายสุขใจ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนสิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ